ชม อลีไม่ตายหรอกอลีแม่งโหด โทษ <laughs> ตาย
เอาละครับสวัสดีทุกคนนะตอนนี้ผมฟรีแบร์นะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Resident Evil โฟร์ อีกรอบหนึ่งนะครับว่า จะเป็นการ เล่นอย่าง ไว เท่าที่จะทำได้นะครับ จี พี ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อตาหลัง ซื้อระเบิดกับแม็กปืนพกไปเยอะๆครับ แล้วจะรุ่งเอง เอาอ่าอยากซื้อได้อีกก็ซื้อครับ ลืมซื้อซื้อกระสุนช็อตกัน ใช้ไม่เยอะหรอกครับแป๊บเดียว มันแป๊บเดียวไม่ได้อะไรมาก จุดอ่อนอยู่ที่หน้า นะครับ เพียงสามนัด อาปากก็ยิงตกปาก อ่ามันจะทำท่าวิ่งก็หนึ่งสองสาม อ้าวหางไม่โผล่ไม่เป็นไร ยิงต่อสองอ่าสองนัด แสดงว่าแรงแรงอยู่ ใช้ปืนนี่แหละ อืม เพียงหนึ่งนัดเถอะ ทุบไอ้เอ้ย แอนตาซินนะครับแอนตาซินจัดไป นี่ยิงยิงเข้าปาก หางจะไม่งอกไม่เป็นไร งอกยาง ยางอีก เฮ้ย งอกแล้วครับ แถมด้วยแถมฟันคออีกอ่ะ ไม่ใช่ฟันคอดิฟันหลัง สอง สองนัด อ่า สองสาม ปวดหัว สองสาม เอาใหม่หนึ่งสองสาม ปวดหัวลงมา ตายแล้วครับ ไม่รู้จะซื้ออะไรมาเยอะแยะ ปืนพกนัดเดียวก็สู้ได้ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย จบแล้วนะครับเป็นการเล่นอย่างรวดเร็ว ทันใจ ระเบิดเรามาใช้ด้านนี้ก็ได้แต่เราต้องไปซื้อ ที เอ็ม พี ซื้อกระเป๋านี่เต็มไม่เป็นไรซื้อไซส์ เอ็ม ก่อน แล้วก็มาซื้อ ที เอ็ม พี เสียตังกูอีกทีนึง โอเคเสร็จแล้วไป นี่แหละใช้ระเบิดได้นี่แหละน่าจะหนุก ไม่รู้จะรีบเอาลงมาทำไมไม่เป็นไรเอาใหม่ แอดลี่มึงรีบลงมาทำไม อ่าลงมาแล้ว แล้วก็ตัวเด็ดสุดอยู่ไหน ปรสิต ไม่เปลืองไม่เปลือง แต่โคตรเปลือง ไม่ค่ะยังไงกูก็ต้องมาอยู่ดี บางนี้รอก่อน หืมมึงบอกให้รอไม่ได้กั้นทาง ดับเบิล คิว อุ๊ยปรสิต ดับเบิลปรสิต โอ้ my god โอเค ตายไปแล้ว ต้องให้ผมจัดการถึงจะรู้ซึ้ง เล่นเรซิเดนอย่าเล่นโซนนะครับ เอาไป ใจเย็น โอ้ my god โอเค เกือบตายไม่เป็นไร เรา เราเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น แต่ถ้าไม่กินนี่ก็ ขอไม้ก่อน อายุจูดไป สักครึ่งนึงก็ไม่เป็นไร เอาลงมาลงเออแป๊บนึง ปรสิตปรสิต ปรสิตใช่ไหม หนึ่งสอง รอ เดี๋ยวมา ขาเจ็บท้องอยู่ อ่าตรงนี้มียาทดแทนไว้ดิ ไปเถอะ เดี๋ยวก็ได้เกรดเอสค่ะ พาร์ทละสามตอนนะ บาง part ก็สองเพราะว่า มีด่านหนึ่งมันจะยาว ด่านยาวเราก็ต้องเล่นยาวแล้วก็นิดเดียวไม่แน่ก็เอาไปสามเลย ผมให้ โอเค ก็จะเข้ามาก็เข้าผมให้เข้า อนุญาต ขวานผ่านหน้าหนูไปเลยค่ะ Yellow herb เอามา ยาละมุน จอดกันเนี่ยใช้มั่งดีกว่า เดี๋ยวใช้นี่ก่อน วึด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  เสียงแม่งยังกับอู้ เจ้า Oh my god อือ อืม ยิงไข่ยิงไข่ ใส่ไม้ก่อน ไข่แตก จะเข้ามาเข้ามา ได้เก็บตังค์ rifle ammo อ่ะเอามาสักหน่อย เออขวานเจาะ เจ็บท้องเลยขวานเจาะหลังเจ็บท้องครับ ก็ต้องทำใจ ดูการเก็บปืนเขานะครับ ปืนมาจากตูดแบบทั้งที่ตูดไม่มีอะไร นอกจากตูด โอเคขึ้นไปข้างบนนะครับ มองรอบๆแล้วก็ลงมา ว้าวว้าว มานี่เร็ว ยืนนิ่งเลย normal มันก็ง่ายๆจิบจิบ มันจะขึ้นชั้นสองแล้วนี่ โอเคห้านัด อ่ากูไม่เตะบันไดทิ้งด้วยมึงมาเลย มึงมาเลยมึงมาเลย ก็รออยู่อยากให้มึงมา นางไปขออภัยนะครับ มึงมาเลย อือ ดีนะตรงนั้นยังไม่ตาย เอาตัวนี้ตาย ตัวนี้ตาย กึกเข้ามา ปรสิต ปรสิตโลหิตจาง โลหิตจาง โลหิตจาง จาง ขวางขวาใส่กูอีก ไม่ต้องเข้า อ๋อนี่จะกอดกูเหรอ ไปกอดตรงนู้น อ๋ออ๋อทำอะไรอ๋อเอียงตัวได้ ความสามารถพิเศษ พี่ก็มีมารยาทนะเราใส่แม็กมันไม่ทำเรา ปรสิต โลหิตจาง ปรสิตโลหิตจางใช่ไหม จัดให้ ขวาเอื้อ คุณเห็นหลอดบนไหม หลอดบนเป็นหลอดชีวิตนะครับ แต่ถ้าแอลลี่ตายก็ตายครับจบ เกมนี้ก็หมดอด ต่อไปแต่ถ้าเราตายเนี่ย ก็ ก็ก็ ใส่แม็ก อืม เข้ามาแล้วก็จะมาทักทาย ผ่านแล้วครับ เดี๋ยวขอพิจารณาก่อนว่าอุ้ยอันนี้ยากครับ โอเคพอก่อน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้ะ